สวัสดีนะคะ สวัสดี FC พอตอของลุงพลป้าแตนทุกทุกคนนะคะ เมื่อคืนนี้ได้เข้าไปฟังนะคะ เข้าไปฟังอีดำแจ๊ะนะคะ อีสำลี โห FC ขาแม่งทุเรศมากๆเลยอะ ถามว่าทุเรศยังไง กูถามจริงเหรอถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยFC สมมติ FC พอตอเนี่ย เป็นแม่ของเด็กที่เสียชีวิตไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย จะมาละลิกละลีไหมคะ ถามหน่อยสิ จะมานั่งละลิกละลีไลฟ์สดพูดจา โอ้โห จริง ๆ แล้วเนี่ย คนที่เป็นแม่ของเด็กที่เสียชีวิตเนี่ย นะ แทนที่จะทำตัวให้เหมือนแม่นะ จริง ๆ นะ FC น่าสงสารเด็กคนนี้นะ จริงสงสารจริง ๆอ่ะเพราะอะไรรู้ปะ การทำตัวพฤติกรรมของตัวของ อีนางสำลีเนี่ยนะคะ คืออยากจะโอ้โหอยากจะมีความสุขสนุกสนาน อยากจะแดกเหล้าอยากจะไปร้านอาหาร จองโต๊ะนู้นโต๊ะนี้โต๊ะนี้ต้องเป็นของกูมองนี่ต้องเป็นของกูมองนี่ห้ามเป็นของผู้อื่น วันที่31จะยกบ่ยกบ่เป็นอย่างดอก เดี๋ยวจะฉลองมันตรงนี้แหละประมาณนั้นน่ะนะ เออ ยกไม่ยกไม่เป็นไรมันว่า นะคะ FC มันทุเรศไหมคะ ถึงจะยกก็ต้องกิน ไม่ยกมันก็ต้องกิน คนอื่นเนี่ยจะบอกให้ FC คนอื่นเนี่ยเขาหาวัดหาวา ทำบุญทำทานให้ลูกกับตัวเองเนาะแต่นี่มีความสุขนะคะ โอ้โหนัดต่างประเทศนะคะนัดอีจังลงจังไรอะไรพวกเนี้ยนะคะ มาจากต่างประเทศคนนั้นคนนี้เตรียมและเตรียมซื้อตั๋วเครื่องบินมาในงาน วันที่ 31 นี้เดือน 10 นี้และ นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปมีการไปฉลองไปกินเลี้ยงไป นู่นไปนี่ โอ้ยรับไม่ได้นะคะ FC เห็นมันออกมาพูด โอ้โหหัวเราะละลิกละลี น่าเกลียดอะนะ จริงๆอ่ะไม่ใช่เรื่องอะไรหรอก แต่มันทุเรศเกินอ่ะ ทุเรศทุเรศในสายตาพวกเรานะ FC ในการที่ลูกเสียชีวิต เฮ้ยงานลูกเสียลูกตายนะเว้ยเหี้ย ลูกตายนะเว้ย ก็ถึงว่าสิ ขนาดน้ำตายังไม่มีให้ลูกมันนะภาษาอะไร FC น้ำตายังไม่มีให้ลูกตัวเองเลย แล้วขึ้นไปหาลูกก็ไม่เคยขึ้นไปตาม นะ พอลูกเสียชีวิตมาครบกำหนดเกือบ3 ปี ออกมาทำเอาภาพลูกมาโชว์นู่นโชว์นี่ นะคะ โชว์ทุกทุกทุกครั้งที่ตัวเองไลฟ์สด เหมือนกูนี่รักลูกมาก คือแบบทุเรศอะ เอาตรงๆซะ นะ วันวันหนึ่งแทนที่จะพูดถึงเรื่องอะไรนะเรื่องการทำบุญให้น้อง อุทิศส่วนกุศลตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นไม่มีนะ ไปนั่งฟังนะ2-3 วันนี้ผ่านมา FC มีแต่เรื่องฉลองค่ะ ฉลองความสำเร็จเหมือนแบบไปรับปริญญาตรีอะไรมาสักอย่างอ่ะ เฮีย ใช่ไหมคะ มันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่อ่ะ นี่มันงานศพนะ นี่มันศพมันศพคนตายนะ คนเสียชีวิตนะเว้ย ลูกตายทั้งคน มานั่งจัดเลี้ยงฉลอง เหมือนแบบตัวเองชัยชนะเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่ร้ายป้ายสีลุงพลอย่างเงี้ยโอ้โหมึงมีความสุขมาก พวกมึงนี่แบบโอ้โหเลวระยำจริงไง จริงๆนะ FC ไม่เคยเจอไม่เคยแบบ โอ้เกิดมาในชีวิตนี้จริงๆนะมีแม่อย่างนี้สงสารเด็กนะ FC สงสารเด็กที่เสียชีวิตจริงๆนะ แม่มีการเชิบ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 โอ้ยคนนั้นก็อยากเต้นคนนี้ก็อยากเต้นเนอะเดี๋ยวต้องไปหา ที่สถานที่แบบแต่แบบเอาแบบโจ๊ะพึมพึมโจ๊ะพึมพึมอะไรประมาณนี้คือแบบว่าโอ้ยตายละ คือแบบว่าเกิดมาก็เพิ่งเห็นนี่แหละค่ะ FC ค่ะ คืออดใจไม่ได้นะคะต้องพูดนะคะ คือมันเกินไปอะอะไรวะ ชิบหายเด็กตายทั้งคน จะมาจัดการเลี้ยงการกินสนุกสนานร่าเริง แทนที่จะไปทำบุญทำทานนู่นนี่นั่น แล้วเตรียมพร้อมมาตั้งแต่นั่นเลยนะคะบอก3 ปีนี้นะ รีบรีบเลยนะคะ FC รีบปักหมายเลขบัญชีนะคะจะปักหมายเลขบัญชีแล้วนะคะพอมันบอกว่าครบ3 ปีจะปักหมายเลขบัญชีเหมือนดีใจมากเลยกูจะได้มีโอ้ยเรี่ยไรเรี่ยไรรับเงินเต็มเต็มคือคิดแค่นี้คิดแต่เรื่องแบบเงินทองทองทองอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห กูเกิดมากูก็เพิ่งเคยเจอนี่แหละ ได้อะไร ยกกับไม่ยกมันได้หมดทุกอย่างนะ FC ได้เงินจาก FC หลายๆอย่างนะคะแล้วเนี่ยเตรียมปักหมายเลขบัญชีแล้ว กูไม่เห็นมีใครมาทำอะไรเหี้ยมันบ้างเลย เห็นแต่มาเล่นงานแต่ฝั่งชัยพล ส่วนไอ้หน้ากระหลอยแตดโอ้ยยก100%นะยก100%อย่างนั้นอย่างนี้100 ล้านเปอร์เซ็นต์ยังไง อ่ะไม่ใช่นะคะ FC บอกว่าทางแม่ อีแม่น้องผลไม้เนี่ยชนะ1,000,000%นะคะบอกชนะ1,000,000%ฝั่งมันนะหีตึงนะคะแต่ฝั่งลุงพลนะหีเหี่ยวอีห่านี่ นะคะดูนิสัยสันดานของพวกมันนะคะ FC คือแบบว่า เราก็เพิ่งเจอนะ FC เราไม่เห็นจะเจอเลยแบบเนี้ย ลูกเสียชีวิตทั้งคน จัดงานปาร์ตี้ลื่นเริงสนุกสนาน ตลกไหม แทนที่จะ ไปเตรียมวัดทำบุญ ทำโรงทานต่างๆนานาไม่มีนะ ไอ้หน้ากระหลอยหมอยก็บอกว่าเอ้ยถ้าเกิดว่า นะฝั่งมันน่ะชนะนะมันจะมีการปิดช่องทุย กูอยากจะรู้เหมือนกันว่ามึงจะปิดช่องจริงหรือเปล่า ฮะ ไม่ใช่ดีแต่ขี้โม้ไปวันวันหนึ่งคนอย่างมึงอ่ะจำคำพูดตัวเองไม่เคยได้เลยไอ้หน้าแตด นะไอ้หน้าแตด กูจะบอกให้ งง นะคะ ปักหมายเลขบัญชีรอรับบริจาคเหมือนตอนที่น้องเสียใหม่ๆจำได้เนาะ FC มันไม่ขึ้นเขานะ มันรอรับบริจาคอยู่ข้างล่าง นะคะ มันไม่ขึ้นเขาไม่ตามไม่เหี้ยอะไรเลยสักอย่างแล้วก็แอบขึ้นไปนะแอบขึ้นไปอะไร ไปแอบดูลูกเชื่อเถอะนะมันขึ้นไปแอบดูลูกมัน มันรู้ทุกอย่างแหละ ไอ้เหี้ยนี่บาปจริงๆเลย นะบาปมาก มันทำอะไรมันรู้อยู่แก่ใจ ผลสุดท้ายเป็นไง ออกมากระดีกระดาเหมือนปลากระดี่ได้น้ำอ่ะ ก็เห็นปลากระดี่ว่ายน้ำไหมคะปลากระดี่แบบตอแหลอ่ะตอแหลดอกทองอ่ะนั่นแหละอย่างนั้นเลยค่ะ แทนที่จะเตรียมงานบุญเตรียมนู่นเตรียมนี่ไม่มี ฉลองฉลองกูชนะแล้วกูฉลองประมาณนี้ FC นะจัดให้มันยิ่งใหญ่อลังการ แถบนี้ทั้งแถบเป็นของกูร้านอาหารปิดหมดเลย ดูมันนะคะ FC โอ้โห นี่ ลูกเสียชีวิตนะ ลูกตายเนี่ยนะ แต่มาจัด กินเลี้ยงปาร์ตี้ แต่ฝั่งชัยพลก็มีแต่ทำบุญทำทาน แต่ฝั่ง อีกคนสูญเสียเนี่ย แดกเหล้าปาร์ตี้ สนุกสนานร่าเริงเปิดรับบริจาค ทุเรศไหมคะ FC เห็นความทุเรศของมันหรือยัง เห็นไหม กูชนะ1,000,000% กูชนะ1,000,000% กูมั่นใจ การทำงานของเจ้าหน้าที่ ชนะแน่นอน ชนะก็ชนะชนะก็ตามสบายของพวกมึง นะอีสำลี เอาที่มึงสบายใจ นี่ขนาด ลูกมึงตายเนี่ยมึงยังขนาดนี้เลยเนี่ย ถูกไหมคะ FC รับไม่ได้กับพฤติกรรมแล้วก็การกระทำเร็วๆของมันจริงๆเลยนะ ไม่สมควรนะเกิดแบบคู่กับป้าเนาะ มึงทุเรศมึงอะทุเรศอีสำลี งานศพลูกมึงแท้ๆแต่มาทำล่าน อะ ล่าเริงเปิดรับบริจาคทุยทุเรศ